กระจังหน้าลายใหม่เป็นดีไซน์แบบ Star Grille คือได้โลโก้เบนซ์มาอยู่ในตัวของกระจังหน้าเลยนะ ไฟเปลี่ยนใหม่จากโปรเจคเตอร์กลายเป็น multi reflector หลังคาได้เป็น panoramic glass roof บานใหญ่ครึ่งหนึ่งเลย ตัว touchpad หาย อีกหนึ่งฟังก์ชันสำคัญคือเวลาที่เราใช้โหมด Eco เนี่ยครับเขาจะมีระบบการตัดการทำงานของเครื่องยนต์ เครื่องที่วิ่ง สี่ สูบเนี่ยมันจะเหลือแค่ สอง สูบเท่านั้นนี่นะ เริ่มกันที่โหมดสปอร์ตก่อน นี่ โห พอเปลี่ยนปุ๊บนะ แตะคันเร่งไปนี่ พุ่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาทันทีนะ เปรียบเทียบกับ C-Class เนี่ย โหมด Comfort ด้วยกัน C-Class นุ่มกว่า คันนี้จะแข็งกว่าแม่คอยจะพลาดอยู่เรื่อย เพราะว่าเกียร์ของ Mercedes-Benz เนี่ยเขามาอยู่ที่มือขวา น่าห่วงน่ากลัวไหม ถ้าเวลาขับขับอยู่ ตบซ้ำเนี่ยไม่มีปัญหา ตบขึ้น มันก็ไม่ไป อุ้ย แต่มันจะกลายเป็น N นะครับ รองระบบ Cylinder Shut Off นี่ ต้องเข้าโหมด Eco ก่อนนะ ขับไปนิ่ง ๆ แล้วเราก็ถอนคันเร่ง อ่า นี่ พอเราถอนคันเร่งปุ๊บ ตัวอักษรจาก ดี เซเว่น เนี่ยกลายเป็น D แล้วขึ้นสีเขียวขึ้นมา แล้วดูรอบเครื่องจะคงที่อยู่ที่ เก้าร้อย รอบต่อนาที นี่แหละคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อัตราสิ้นเปลืองดีมาก ๆ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และมาดูรายละเอียดของเจ้า เอ สองร้อย Facelift มีอะไรแตกต่างไปบ้างง่ายๆเลยราคา สองล้านสามแสนสองหมื่น บาท เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ของเดิมเนี่ยขายอยู่ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ได้อะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง หลักๆเลยจุดแรกที่สุดเลย คือชุดหน้าทั้งหมดนี่ครับ กระจังหน้าลายใหม่เป็นดีไซน์แบบ Star Grille คือได้โลโก้เบนซ์มาอยู่ในตัวของกระจังหน้าเลยนะ และได้ดีไซน์ของ ซี แอล เอส ชุดนี้นะ ให้ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตแบบเต็มๆ เหมือน ซี แอล เอส ย่อส่วนลงไป ไฟเปลี่ยนใหม่จากโปรเจคเตอร์กลายเป็น multi reflector เป็นไฟแบบสะท้อนกลับออกมา ชุดนี้เป็น แอล อี ดี High Performance อ่ะกลางคืนนี่สวยแน่นอน อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือนี่ครับ Power Dome ฝากระโปรงซึ่งเขาจะนูนขึ้นมาเพื่อหลักอากาศพลศาสตร์อ้อพอพูดถึงหลักอากาศพลศาสตร์เกือบลืม นี่ครับชุดชุดที่ผมบอกเมื่อกี้ดีไซน์ตรงนี้นี่เขารีดลมนะ รีดจริงนะ นี่นะ มีช่องออกมาไหลออกมาข้างทางด้านนี้ ช่วยในเรื่องของการทรงตัวและ ลดเสียงนะครับ ลดเสียงรบกวน เวลาที่รถขับด้วยความเร็วสูง ส่วนจะลดได้จริงไหมเดี๋ยวรอตอนขับแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ถัดมาชุดนี้เขาออกแบบดีไซน์ใหม่นะ เปลี่ยนครีบเพื่อลดเสียงรบกวนด้วยเช่นเดียวกัน หลังคาได้เป็น panoramic glass roof บานใหญ่ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่เต็มเต็มบาน ดูสวยงาม ล้อแม็กยังเป็นลายเดิมแต่ปรับในเรื่องของสี จากเดิมเนี่ยจะเป็นสีโลหะ สีโครเมียมทั้งวง แต่ตอนนี้เป็นสีดำอยู่ตรงแล้วก็ตัดสลับกับโครเมียม เบรกเปลี่ยนจากเบรกแบบธรรมดา single pot single pot ตอนนี้เป็นแบบ dual pot ก็คือมี สอง pot นะฮะ มี สอง pot นะ เป็นคาลิเปอร์คู่นะครับ แต่ระยะเบรกเนี่ยอาจจะเท่าเดิม แต่ประสิทธิภาพในการจับดีขึ้นกว่าเดิม ล้อและยางยังเหมือนเดิมนะครับ ได้ขอบ สิบแปด นิ้วมากับยาง Continental สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ตัวโฉมก่อนหน้านี้ กุญแจก็เป็นแบบ keyless go อยู่แล้ว แต่ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ นี่ครับ ระบบฟังก์ชัน เตะเปิดฝาท้ายของเดิมไม่มีแต่ของใหม่มีอ้ายดีนะ คือถ้าเราถือของมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เอาของวางแล้วก็สามารถเตะเปิดโดยไม่ต้องมาเอามือมาเปิดตัวฝากระโปรงท้าย แต่เวลาปิดยังต้องใช้มือปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ภายในห้องโดยสารมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ ง่ายๆเลยเข้ามาปุ๊บคุณเห็นเลยสิ่งแรกนี่ครับ แอร์หลังมีแล้วจากตัวโฉมก่อนหน้าไม่มีแอร์หลังแต่คราวนี้มีนะครับ และตัวระบบแอร์เนี่ยปรับเพิ่มเป็นแบบ สอง โซนนะ แบ่งซ้ายขวาได้แล้วอันนี้ถือว่าดีนะ ใส่เพิ่มเข้ามาให้ ที่เท้าแขนมีและนี่ที่วางแก้วนี่ดูดี แต่อาจจะไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นักนะดูถ้าเด็กขึ้นมานั่งนี่โอ้มีหักอ่ะบอกเลยว่ามีหักนะครับอุ้ยระวังกันนิดนึงนะครับ เบาะหนังอุ้ยผมชอบ คือส่วนที่เป็น Alcantara เนี่ยเนียน แต่ส่วนที่เป็นหนังธรรมดาเนี่ยมันดูหยาบมือไปหน่อย ข้อดีคือมันทนแต่มันจะหยาบไง มันจะรู้สึกว่าจับแล้วมันแบบมันแข็งไม่หน่อยนะครับได้ที่ชาร์จ ยู เอส บี แบบ Type C หนึ่ง จุดเท่านั้นครับ ตัวพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างนะ นี่นะ ดูนะ นี่นะกว้างเลย กว้างอยู่ดูสิ พื้นที่เหลือๆเลยผมเซตไว้ที่เสา B แบบนี้นะครับ เหลือเลย แล้วพอมีหลังคา panoramic glass roof นี่นะครับ ว้าว ว้าวเลย อาจจะมาไม่เต็มแต่ว่าให้ความรู้สึกที่โล่งโปร่งมากขึ้น จากเดิมที่มันจะเป็นสีดำแบบเต็มๆอย่างนี้มันจะรู้สึกอึดอัดนะครับเอาเป็นว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายไม่ต้องกังวล เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน นี่คือจุดใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงในคราวนี้ ชุดหน้าเนี่ยเหมือนเดิม แต่ระบบปฏิบัติการเปลี่ยน นี่คือ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น ตัวโฉมก่อนหน้านี้เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ซิกซ์ ต่างกันยังไง ชิปคนละตัว ใหม่ทั้งหมด และที่สำคัญคือการตอบสนองต่างๆเนี่ยมันไวขึ้น ความละเอียด การใช้งานง่ายขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือมันฉลาด ฉลาดมาก ฉลาดในแง่ไหน ในแง่ของเวลาที่เราขับเนี่ยมันจะจัดสรรพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหูพูดเหมือนอวยก็ ลองเดี๋ยวดูตอนขับแล้วผมจะลองให้ดูว่าทำไมผมถึงกล่าวแบบนี้ คุณจะเห็นตัวเลขที่ มันไม่น่าเชื่อว่า เจ้า เอ สองร้อย จะทำได้อะแต่มันทำได้จริงๆนะครับอ่ะมีอะไรบ้างหลักๆเนี่ยครับก็จะมีเนี่ยเชื่อมต่อมือถือได้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto โดยเป็นแบบ Wireless ของเดิมเนี่ยจะต้องเราจะต้องเชื่อมสายนะ แต่พอเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยไม่ต้องละใช้ Wireless แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่ามันจะกินแบตมากกว่านะครับ สำหรับถ้าถ้าเชื่อมต่อด้วยแบบ Wireless อย่างนี้นะครับ การเซตต่างๆเนี่ย ค่ามีเพียบเลย นี่เราใช้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ อ๋อสิ่งหนึ่งที่หายไปคือตรงนี้ตัว Touchpad หายสำหรับผมอะผมโอเค เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว Touchpad มันรู้สึกว่ามันไม่ไม่สะดวกมือ นอกจากนั้นมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกบ้าง ก็คือ ระบบสั่งการด้วยเสียง จากของเดิมเนี่ยเสียงภาษาไทยไม่ได้นะ แต่คราวนี้อัปเกรดขึ้นมาเป็น ใช้ภาษาไทย เราสามารถสั่งการด้วยภาษาไทยได้ Hey Mercedes นะ นี่เห็นไหมภาษาไทยมีนะจ๊ะ แล้วก็เราสามารถที่จะ สวัสดี Mercedes
สวัสดี
อ่า
คุณช่วยพูดอีกครั้ง
ได้ยินใช่ไหม เขาคุยกับเราเป็นภาษาไทยแล้ว สวัสดี Mercedes
ขอโทษด้วย แต่เรื่องนี้ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้จริง ๆ
เอาอีกแล้วปฏิเสธเราอีกแล้วนะ Mercedes สวัสดี Mercedes
คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร
ต้องให้เขาเรียนรู้กับเราหน่อยนะครับสำหรับเวลาที่เราสั่งการด้วยภาษาไทยเนี่ยคือ สำเนียงของผมเองสำเนียงของคุณเองหรือสำเนียงของใครแต่แต่ละคนเนี่ย มันจะต้องถูกเก็บข้อมูลก่อน ถูกเอาไปประมวลผลคือง่ายๆว่าต้องใช้สักเดือนหนึ่งอะแล้วพอเขาคุ้นกับการสั่งของเราปุ๊บ เวลาเราสั่งอะไรอะมันก็จะทำตามอย่างที่เราสั่งได้นะครับอันนี้ต้องให้ระบบมาเรียนรู้สักหน่อย เอ ไอ เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเรียนกับเรานะสำเนียงเราอาจจะไม่เป๊ะนัก ก็ต้องยอมรับกันไปตรงนั้นนะครับอ่ะนี่คร่าวๆประมาณนี้สำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาอีกหนึ่งฟังก์ชันสำคัญคือเวลาที่เราใช้โหมด Eco เนี่ยครับเดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะโหมด Eco เนี่ยเขาจะมีระบบการตัดการทำงานของเครื่องยนต์จากเครื่องที่วิ่งสี่สูบเนี่ยมันจะเหลือแค่สองสูบเท่านั้นนี่นะโหมด Eco เนี่ยโหมดการขับขี่ก็จะมีอยู่สี่โหมดตามมาตรฐานนะ Comfort Sport Eco แต่พิเศษเฉพาะ เจ้าตัว เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยโหมด Eco เนี่ยตัดการทำงานเหลือ สอง สูบได้ ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดพลังงาน โดยเครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ แบบ หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบ พิกัดกำลังสูงสุดคือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างในเชิงเทคนิคของตัวเครื่องยนต์นี้ แต่การมาของเจ้าตัวระบบปฏิบัติการชุดใหม่เนี่ยทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีขึ้นกว่าเดิม อีกหนึ่งรายการที่เปลี่ยนเข้ามานะครับก็คือตัวพวงมาลัยครับเป็นชุดใหม่ ชุดนี้เราน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เราเคยเห็นแล้วในเจ้าตัว C Class โฉมใหม่ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเจ้า A Class โฉม Facelift ด้วยนะครับ หนังอาจจะไม่ถึงกับเนียนมากก็ตามราคาครับนะได้ Paddle Shift ตรงนี้ด้วย แต่ผมชอบมากตัวระบบสั่งการบนพวงมาลัยเนี่ยมันใช้ง่ายแล้วเข้าใจง่ายมากเลย ตัว Cruise Control ยังไม่เป็น Adaptive นะ มันใช้ง่ายอ่ะ มันไม่ต้องไปควานหาไม่ลึกลับไม่ซับซ้อนเลย เกียร์เหมือนเดิม อยู่มือขวาอาจจะเป็นข้อกังวลใจของใครหลายคน ถ้าต้องสลับรถระหว่างญี่ปุ่นกับรถยุโรปนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว มาทดลองขับกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มในส่วนของการขับขี่แบบในเมืองก่อนนะครับ ออกมาเนี่ยเราอยู่ในถนนสาทรเลยนะครับ ว้าว บอกงี้ก่อนเลยว่ามันรู้สึกแน่นขึ้นกว่าเดิมแฮะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยชอบเจ้าตัว A-Class อยู่แล้วนะครับ จากที่เราได้เคยทดลองขับมาตั้งแต่ตอนเป็นเวอร์ชั่นนำเข้าสำเร็จรูป แล้วก็มาเป็นเวอร์ชันประกอบใน นี่ก็เป็นเวอร์ชันประกอบในที่ได้รับการเฟสลิฟต์หรือยกหน้าใหม่ แต่มันไม่ได้แค่ยกหน้าเปลี่ยนหน้าเพียงอย่างเดียวนะ เขามีการปรับออปชันปรับหลายสิ่งหลายอย่าง การขับขี่ตรงนี้ความรู้สึกยังคงประทับใจเหมือนเดิม A-Class เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือความคล่องตัวในเมือง และที่เราจะต้องออกต่างจังหวัดเพื่อพิสูจน์สมรรถนะให้รู้ว่าจริงๆแล้วรถเล็กๆแบบเนี้ยเวลาออกต่างจังหวัดทางยาวๆอ่ะมันก็ออกไปได้ด้วยความรู้สึกแบบไหนอย่างไรเดี๋ยว พอขับไปถึงที่ใกล้ๆชะอำแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังแต่ในแง่ของการขับขี่ในเมืองเนี่ยครับมันคล่องตัวระบบเตือนระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆเนี่ยครับมีครบนะ พวก เอ ดี เอ เอส ที่เขาใส่มาให้กล้อง เอ ดี เอ เอส ด้านหน้า Blind Spot Monitor ระบบเตือนก่อนการชนนะครับตัวระบบช่วยเบรกนี่มีมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวระบบเสริมความปลอดภัยที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันกำลังจะมีผลในเรื่องของโครงสร้างภาษีใหม่ที่ภาครัฐเองกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาปรับโครงสร้างภาษีเดิมเนี่ยจะอ้างอิงเรื่องของการปล่อยมลพิษคราวนี้จะเพิ่มให้กับรถที่มีระบบเสริมความปลอดภัยใส่เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้น Mercedes-Benz จัดมาให้แบบเต็มๆล่วงหน้าก่อนที่จะมีการประกาศบังคับใช้เลยนะครับ ตัวระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น ตัวนี้ที่อัพขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ จอเป็นจอตรงนะ เป็นจอแบบดิจิตอล ตัวระบบที่อัพมาใหม่ สามารถใช้ระบบสั่งการแบบภาษาไทยได้ อันนี้อันนี้คือคือไฮไลท์นะ และตัวหน้าจอนี่ครับ ให้ดูนะ เขาก็จะมาปรับได้แบบนี้ครับ พวงมาลัยใหม่ มาในสไตล์เดียวกับตัว C-Class นี่นะเห็นไหมนี่เพียบเลย ตัวนี้ดีนะครับ ถ้าถามผมนะ นี่เห็นไหมถ้าคุณอยากดูตัวระบบเสริมความปลอดภัยที่เขาใส่มาให้ทั้งหลายแหละก็ปรับได้ตรงนี้ครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะ เดี๋ยวนี้ปรับนี่ service เอาเอาสปอร์ตเนาะนี่เรามาลองสปอร์ตกันดู เห็นไหมพอเป็นโหมดสปอร์ตนี่มันเป็นหน้าจอหน้าจอแบบสปอร์ตแต่ยังไม่ใช่โหมดสปอร์ตในการขับขี่นะครับ หน้าจอแบบสปอร์ตเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของความเร็ว แล้วก็ดูที่รอบของเครื่องยนต์รวมถึงตัวแรงเหวี่ยงตัว G-force ที่เกิดขึ้นกับตัวรถนะครับ อยากให้ดูการเก็บเสียงการป้องกันเสียง นี่คือวิ่งอยู่บนถนนสาทรนะครับ ความเร็วอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับ นี่นะ เสียงมอเตอร์ไซค์มีได้ยินนะ แต่ไม่เยอะมาก เสียงยางบนถนนก็มีได้ยินแต่ไม่เยอะ คืออยู่ในจุดที่รถเล็กแบบนี้ทำได้ขนาดนี้ น่าประทับใจครับเนี่ยคือคือจุดแตกต่างระหว่างรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปนะเนี่ยเห็นไหมเห็นจังหวะที่ลงหลุมลงอะไรอย่างนี้กระแทกไหมครับนี่ครับนี่เลยนี่คือความต่างเลยของรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอโอ้โอ้เจอรถมอเตอร์ไซค์ปาดหน้า แล้วก็เจอหลุมเจอบ่อนะครับนี่หลุมฝาท่อนี่โหโหด คือมันเป็นการทำทำร้ายระบบช่วงล่างของรถจริงๆสำหรับตัวหลุมบ่อในประเทศไทยเนี่ยครับเอาละเราขับขึ้นมาบนทางด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโหมดการขับขี่ดูนะ พอมาถึงพูดถึงเรื่องเปลี่ยนโหมดเนี่ยเขาเอาตัว control ตรงกลางเนี่ยออกเนี่ยครับ ผมชอบนะ ผมชอบที่เขาเอาออกนะ อันนี้โดยส่วนตัวแน่นอนหลายคนบอกว่ามันลดต้นทุนไหมชัวร์อยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับที่คือถามว่ามีมีประโยชน์ไหมสำหรับบางคนที่ชอบ แต่สำหรับผมอ่ะผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่ามัน touchpad เนี่ยมันใช้ไม่ถนัดมือ ไม่สะดวกในการใช้งานสำหรับผมนะ แต่ถ้าท่านอื่นถนัดก็ก็สุดแท้แต่เป็นความชอบของแต่ละบุคคล เพราะว่าพอจอปรับมาใหม่ตรงนี้ครับเนี่ยเราใช้มือจับเราใช้มือ control เล่นอย่างเงี้ยเราสะดวกกว่ากับการที่มานั่งตรงนี้นะ กับการที่ปุ่มมันเลื่อนบางทีมันใช้ไม่ถนัดเลย พอเอาออกไปยังดียังเหลือปุ่ม dynamic เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มตัวปรับ volume ก็คือปรับเสียงเสียงเพลงนะอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่ากันต่อนี่ครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นโหมด Comfort พอกดหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะกลายเป็นโหมด Eco หลังจากโหมด Eco ก็มาเป็นโหมด Sport นะครับ แล้วก็โหมด Individual ที่ให้เราสามารถเซตทุกสิ่งทุกอย่างได้ โหมด Comfort นี่จะค่อนข้างนุ่มเลยนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นอ่ะ เปรียบเทียบกับ C Class เนี่ย โหมด Comfort ด้วยกัน C Class นุ่มกว่า คันนี้จะแข็งกว่านะครับ เจ้า A Class ซึ่งจะตรงใจผมมากกว่านะ ผมชอบช่วงล่าง firm นิดหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวจะเริ่มกันที่โหมดสปอร์ตก่อน นี่ โห พอเปลี่ยนปุ๊บนะ แตะคันเร่งไปนี่ พุ่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาทันทีนะ ความเร็วเนี่ยพุ่งพุ่งแบบพุ่งเลยอะครับ แม่คอยจะพลาดอยู่เรื่อย เพราะว่าเกียร์ของ Mercedes-Benz เนี่ยเขามาอยู่ที่มือขวา ซึ่งถ้าใครที่เปลี่ยนรถบ่อยๆอย่างผมเนี่ยคือเปลี่ยนรถบ่อยมากนะครับ ก็จะมีการสับสนอยู่นะครับว่า เอ๊ะ เรา เราจะตบไฟเลี้ยวเนี่ย กลายเป็นว่าเรามาตบเกียร์ แต่ถามว่าน่าห่วงน่ากลัวไหม ถ้าเวลาขับขับอยู่ ตบซ้ำเนี่ยไม่มีปัญหา ตบขึ้น มันก็ไม่ไป อุ้ย แต่มันจะกลายเป็น N นะครับ ตบขึ้นเนี่ยมันกลายเป็น N แต่เราก็สามารถตบกลับมาได้ ก็จะมีจังหวะแบบถ้าผิดพลาดนิดหน่อยก็ยังแก้ไขได้ แต่มันจะตบไป R ไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะ แต่มันจะไป N ได้นะครับ อ่ะ นี่โชว์ให้ดูเห็นชัดๆแล้วนะ มากลับมาที่โหมดสปอร์ต เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับหน้าจอเป็นคลาสสิก เราจะได้รู้ว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะมีการปรับตัวแสงสีนี่นะ นี่แล้วพอถ้าใกล้คันหน้ามากไปสามเหลี่ยมขึ้นมานี่แปลว่าระบบให้เตือนให้เราแบบระมัดระวังหน่อยนะครับ ระบบป้องกันการชนทางด้านหน้าเนี่ยระบบพวก P-Safe ต่างๆ เขาก็จะเริ่มต้นทำงานแล้วให้รู้ว่าระบบนี้ตื่นตัวนะครับนี่ขยับเปลี่ยนเลนรอบเครื่องสูงสูงมากสูงมากเลยครับ เกียร์จะเปลี่ยนช้าลงนะครับนี่ฮะสนุกบอกเลยถ้าใส่โหมดสปอร์ตเนี่ยสนุกแน่ๆในการขับนะครับ อารมณ์เปลี่ยนเสียงท่อไม่ดังมาก การเก็บเสียงทำได้ดี อันนี้ผมชอบ ผมชอบเลย เนี่ยฮะ เจอนี่ได้ยินเสียงไหม นี่คือรอยต่อของถนนนะ ซึ่งปกติอะรถหลายๆรุ่นเลยนะ ที่ผมขับขับมาแล้วมาเจอถนนเส้นนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะดังตึงตังกว่านี้ แต่คราวนี้พอมาเป็นเจ้า A-Class อ่ะทำได้สมราคา เอาเป็นว่าคันนี้สมราคาแหละทำได้แบบนี้ผม ผม happy ผมมีความสุข เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดหน่อย กดป้าบกลับเข้าไปที่โหมด Eco ดูซิเป็นไงบ้าง คันเร่งกดไม่มาเลย ดูนะ นี่ผมกดรัวๆเลยนะ ผมกดแบบแต่กี้เนี้ยพอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยแตะนิดเดียวก็มา แต่พอโหมด Eco ปุ๊บกดหนักก็ยังไม่อยากจะพุ่งนะครับ และในโหมด Eco เนี่ยก็จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเรา ขับแบบ cruising นิ่ง ๆ ทางยาวๆนะ บอกเลยว่าสูบเขาจะตัดการทำงาน จาก สี่ สูบเนี่ยจะเหลือแค่ สอง สูบ เพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ ตามชื่อของโหมด Eco เลย ตอนนี้ผมก็มาอยู่เส้นพระรามสองนะครับ เห็นสภาพการจราจรแล้วใช่ไหม รถหนาแน่นมากเพราะมีการก่อสร้างทางอยู่ นี่แล้วดูตัวผมนิ่งปะ นี่นะ ถนนแบบว่าเป็นคลื่นนะ เรารับรู้ได้แต่น้อยมากนะครับ ตอนนี้ผมเปิด Cruise Control อยู่ที่ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีงามมากใช้งานดีเสียดายมันไม่ใช่ Adaptive ถ้าเป็น Adaptive จะจบเลย อันนี้ยังเป็น Adapt เท้าอยู่นะครับ ต้องคอยใช้เท้าแตะเบรกหรือเหยียบคันเร่งอยู่นะครับ มันไม่ได้เร่งตามคันหน้านะ คือเราเซตไว้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย ต้องคอยแตะเบรกแตะเท้าอยู่อันนี้เสียดาย สับปรับเพิ่มเข้ามาแล้วอย่างน้อยก็ต้องได้ Adaptive สักนิดนึงก็ยังดีนะ อัตราสิ้นเปลืองบอกไว้ตรงนี้เลย วิ่งในเมืองโผล่มาจนถึงนอกเมืองมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ตัวเลขน่าตื่นตะลึงมากครับ หกจุดหก ลิตรต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร กับการวิ่ง สามสิบห้า กิโลเมตร ประมาณ สิบห้า นะ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเยอะมากนะ เครื่องยนต์ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม ลิตร เทอร์โบ เป็นเครื่องเล็ก แต่มีพละกำลังสูง อ่า นะครับ น้ำหนักเบรก ดีงามมาก ชอบความรู้สึกนี้คือกำลังดีนะครับ ไม่หัวทิ่มนะ แต่กี้นี้กดหนักเหมือนกัน แต่ก็หัวไม่ทิ่มนะครับ เบรกเนี่ยค่อนข้างตื้นหน่อย แต่ว่าคุณจะต้องใช้น้ำหนักในการกดเยอะ ต้องออกแรงกดหน่อยนึง เบรกจะค่อนข้างแข็งนิด เมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่นนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลคุณผู้หญิง เหยียบได้สบายๆ อันนี้ความรู้สึกแบบนี้แต่แค่เล่าให้ฟังกันเฉยๆว่าน้ำหนักเบรกมันเป็นอย่างไรนะครับ และไม่ต้องกลัวพอเบรกเขาปรับมาใหม่เนี่ย เป็นคาลิปเปอร์เบรกแบบคู่เป็นสอง pot นะครับ ในแง่ของผลลัพธ์ตามรายงานของเบนซ์คือไม่ได้แตกต่างคือระยะเบรกเนี่ยเท่าเดิม แต่การจับ มันจะไวขึ้น พื้นที่ผิวสัมผัสของตัว ผ้าเบรกกับตัวจานเบรกเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ มันก็จะมีส่วนช่วยได้ ทีนี้ทั้งนั้นก็ ถามว่าดีไหม ดีขึ้นกว่าเดิมในความในเรื่องของความรู้สึกนะครับ ชมการขับด้วยความเร็วสูงกันครับ ความเร็วสูงที่ว่านี่ก็ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ การทรงตัวดี บอกเลยว่า เนี่ยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย นิ่ง ๆ เลย และนี่อยู่บนเส้นพระรามสองนะครับ เสียงยางมีขึ้นมา อันนี้ได้ยินชัด เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะได้ยิน เสียงลมมีน้อยนะ การที่เขาปรับดีไซน์เพิ่มสัดส่วนบางจุด แล้วก็ปรับบางอย่างทำให้ลดเสียงของลมที่มาปะทะตัวตัวรถเนี่ย ลดลง อันนี้ลดลง ถ้าถามผมนะมัน มันได้ยินน้อยอ่ะ ที่ไม่ชอบเลยคือรู้ผมยังรู้สึกว่าหน้าเนี่ยพวงมาลัยมันไวไปหน่อย ขนาดขับขับด้วยความเร็วสูงนะ เนี่ยนะ คือแบบนิดเดียวมันก็ไปแล้วเนี่ย ถึงนิดเดียวมันมันมันควรจะต้องหนักมือกว่านี้หน่อย คือพอความเร็วสูงเนี่ยมันจะต้องหนืดกว่านี้หน่อยนะ อันนี้ในความรู้สึกผมนะ มันควรจะต้องเป็นแบบนั้น แต่ในนี้มันเบาอ่ะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะชอบ เพราะมันใช้งานในเมืองแล้วพวงมาลัยเบาๆอย่างเงี้ยโอ้โหถูกต้องตรงใจแน่นอนนี่นะ นี่จังหวะเร่งแซง นี่โหมด eco นะ จากตะกี้นี้ เก้าสิบ นี่พุ่งขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว แซงทันใจเหมือนกัน มีจังหวะรอรอบอยู่นิดหน่อย ตอนช่วงกดคันเร่ง kick down ช่วงต้น แต่ตัวนี้เป็นโหมด eco อ่ะ มันก็จะ delay นิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับโหมดใหม่ อันนี้ปรับมาเป็นโหมด Comfort นะครับ ก็ขับตามที่กฎหมายกำหนดครับ อยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พอกัน รอ มี มีช่วงรอพอๆกันครับ นี่ฮะ จังหวะรอเนี่ยพอกันเลย แต่พอไหลขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ยาวๆได้สบายๆเลยครับ ครับ โอ้ย ความเร็วสูงก็ทรงตัวดีนะ พอมองว่าเขาเป็นรถเล็ก ทำผลงานได้แบบนี้ ผมถือว่าประทับใจเลย ถ้าความเร็วสูงระดับนี้และรถไซส์เนี้ย ปกติมันจะวอบแวบกว่านี้ อย่าไปเทียบกับ C Class นะ C Class ขับดีกว่า ถ้าความเร็วสูงนะ C Class ยังไงก็ดีกว่า รถที่มวลใหญ่อะยังไงก็ดีกว่ารถที่มวลเล็ก แล้วถ้าเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สอง ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคนละความรู้สึก คนละสไตล์ คนละรูปแบบเลย อันนี้มาสไตล์คุณหนูนะ ตัวนี้ทรงคุณหนูเลย คุณผู้หญิงขับแบบนิ่มๆ ไปสบายๆ ไม่ห้าว ไม่กระชาก ไม่ดิบนะครับ มาแบบผู้ดีผู้ดีเนียนๆ แต่ถ้าเป็นซีรีส์สองเนี่ย โอ้โห วัยรุ่น บอกเลยว่าตัวตัวซีรีส์สองนั้นเน้นความเป็นวัยรุ่น ช่วงล่างจะ firm firm แน่นๆ ความเร็วสูงเนี่ย ก็ต้องยอมยกให้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทรงตัวดีกว่า พวงมาลัยหนักกว่า เหมาะกับคุณผู้ชายมากกว่านะครับ ถ้าเทียบกันกับซีรีส์สองนะ คือตัวนั้นแบบตืดๆ แล้วขับแบบ firm firm แน่น ๆ เลย วิ่งด้วยความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบเครื่องอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นนะ และอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร โอ้พระเจ้า เวอร์ไปเปล่า วิ่งทางไกลๆแบบนี้ ค่าเฉลี่ยที่ผมขับมานะ จากกรุงเทพตอนนี้มาจนถึงประมาณเพชรบุรีแล้ว อยู่ที่ หก ทุ่นๆเลย จริงๆต่ำกว่า หก ด้วย ห้าจุดเจ็ด แต่ตะกี้ผมจอดนิ่งๆเลย จอดนิ่งๆ นั่งทำงานอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ตัวเลขก็เลยดีดขึ้นมาที่ หก กว่าๆนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าวิ่งทางยาวๆความเร็ว ตามที่กฎหมายกำหนดนะ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ วิ่งอย่างเงี้ยถนนเรียบๆ สบายๆ ออกต่างจังหวัด รถทรงตัวดี บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเลย ใช้งานในเมืองได้ วิ่งมานอกเมืองอุ่นใจ แถมประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร โอ้ว้าว มันเจ๋งจริง อันนี้ยอมเลยยอม ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง รองระบบ Cylinder Shut Off นี่ ต้องเข้าโหมด Eco ก่อนนะ นี่แล้วเราก็ขับไป มันใช้ได้ในทุกย่านความเร็วเลย ดู นี่ ขับไปนิ่งๆ ความเร็วคงที่ เอาล่ะ แล้วเราก็ถอนคันเร่ง อ่า นี่ พอเราถอนคันเร่งปุ๊บ ตัวอักษรจาก ดี เซเว่น เนี่ยกลายเป็น D แล้วขึ้นสีเขียวขึ้นมา แล้วดูรอบเครื่อง จะคงที่อยู่ที่ เก้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วลดช้ามากจะค่อยๆลดเนี่ยจะไหลไปเรื่อยๆเลย เหมือนเราเหยียบคลัตช์อะ แล้วรถมันไหลไปแบบ ไม่เปลืองพลังงาน นี่แหละคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อัตราสิ้นเปลืองดีมากๆครับ นี่วิ่งสองสูบ เออไหลไปได้เรื่อยๆเลยอะค่อยๆลด ค่อยๆลง เจ๋งอะถ้ากดคันเร่งปุ๊บระบบก็จะตัดการทำงานนะสำหรับตัวนี้ใช้ได้ทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ ความเร็วต่ำเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสิบ กว่าขึ้นไปนะครับ ถ้าความเร็ว เจ็ดสิบห้า นะ โดยไม่ใช้โหมดนี้
พันแปด
รอบเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ
พอชักออกครับถอน
แล้วถ้าเราถอนปึ้ง
หายไปครึ่งหนึ่ง
เหลือแค่ เก้าร้อย รอบเลย อ่ะ โอ้ย ดี อย่างนี้ขับประหยัดมากแน่นอน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ กับการทดลองขับเจ้า เอ สองร้อย Facelift คันนี้ ราคาค่าตัวที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บอกคำเดียวสั้นๆว่า คุ้มค่ามากกับของที่ได้มาแล้วสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นรวมถึงอัตราความประหยัดที่ เรา น่าทึ่งมากบอกเลยว่าเหลือเชื่อจริงๆ กับตัวเลขระดับ ยี่สิบ กิโลเมตร บวกๆต่อลิตรนะ กับการเดินทางยาวๆ ความคล่องตัวความสนุกสนาน และความทันสมัยที่เขาใส่เข้ามาให้เนี่ย บอกเลยว่านี่มัน ซี แอล เอส ย่อส่วน พูดอย่างนี้ก็ได้เลย เต็มปากเต็มคำมากๆครับ เพราะดูแล้วสวยขึ้น ขับดีขึ้น ลูกเล่นเยอะขึ้น แล้วจ่ายเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บอกเลยว่าคุ้ม ใครก็ตามที่สนใจอยู่เล็งๆ แนะนำให้มาลองดูก่อนว่ามันถูกต้องตรงใจหรือเปล่า แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู บอกอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนที่ขับอยู่ มันเป็นคนละบุคลิกคนละสไตล์เลย บี เอ็ม เนี่ยไปอีกแนวหนึ่งเลย ฉีกจากตัวนี้เลย ตัวนี้จะอาจจะดูแล้วเรียบๆ ไม่หวือหวา ไม่เร้าใจ แต่มันได้ในเรื่องของเทคโนโลยี ขึ้นอยู่ว่าคุณชอบความสวยหรูเรียบ หรืออยากได้ความบันเทิงในการขับขี่มากกว่ากัน ก็ชั่งน้ำหนักกันตรงนั้นนะครับ ส่วนราคาค่าตัวผมว่าไม่หนีกันเท่าไหร่ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มีคำถามอะไรทิ้งเอาไว้เลย แสดงความเห็นมาได้ เราอยากรู้เหมือนกันว่าคุณคิดอย่างไรกับเจ้าคันนี้นะครับ สวัสดีครับ